น่านเรามีสามล้อที อากาศเย็นไม่ร้อนไม่รี ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็คลืนพันพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาวเสี้ยวดอกขาวกำลังจะบาน ชมชมพูภูผาขึ้นภูฟ้าน่านสักการะพระธาตุแช่
อยากแวะวัดภูมินทร์ก่อน
แล้วเธอจะไปด้วยไหม อยากหูใจของพี่ชายก่อน จะน่านน้ำน่านฟ้าน่านเหนือน่านใน หัวใจอยู่น่านนคร เพราะฉันรักเธอที่น่าน ฉันรักเธอที่น่าน
ครับพบกับผมเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านในช่วง ที่ 2 ของรายการซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายนะครับทางสวทน่าน FM 99 94.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับรายการผู้ว่ามาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ฟังเพลงน่านไปแล้วนะครับก็เพลิดเพลินดีนะครับ พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนี่ จังหวัดน่านเราเป็นจังหวัดเป้าหมายขององค์การสหประชาชาตินะครับที่จะให้จังหวัดน่านเป็นจังหวัดท่องเที่ยว นะครับแล้วก็ยังมีโครงการต่างๆที่จะลงมาจังหวัดน่าน เรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนขององค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวพิเศษนะครับที่เรียกอปท.ขณะนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มาประชุมกันที่นี่แหละครับ ว่าจะมีการพัฒนาจังหวัดน่านเรื่องการท่องเที่ยวกันอย่างไร ก็ถือว่าปีนี้นะครับผู้คนทั้งหลายก็จะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านกันเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดปีเถาะทั่วประเทศนี่นะครับก็จะหลั่งไหลกันมา นมัสการพระธาตุแช่แห้ง นอกจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะมีการจัดงานกาชาดปีนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 23 ธันวาคมนะครับ ใช้ชื่องานว่าแอวน่านกับงานกาชาด 2553 นะครับ ก็จะจัดกันแล้วก็ มีการออกร้านของอำเภอต่างๆนิทรรศการของหน่วยงานทุกหน่วยนะครับ อย่าลืมนะครับแอวน่านแล้วจะฮักน่านนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวปีนี้ โรงแรมสถานบริการสถานบันเทิงหลายแห่งก็เตรียมรับ นักท่องเที่ยวแต่เรียนท่านผู้ฟังว่าการท่องเที่ยวจะให้ดีนั้นจะต้องเป็นการท่องเที่ยวที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของเราด้วย อย่าปล่อยให้นักท่องเที่ยวมา ทำลายมา ทำให้บ้านเมืองเราเสียหายนะครับช่วยกันนะครับ ที่จะบอกกล่าวนักท่องเที่ยวหรือเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดี ที่จะแนะนำให้เขาไปเที่ยวสถานที่อันงดงามของเรานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวงดงามของจังหวัดน่านส่วนใหญ่ก็เป็นอยู่ที่สูงพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร แต่ว่ามีความสวยงามมีหนึ่งเดียวในโลกหลายสถานที่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ พูดถึงที่สูงที่อยู่ห่างไกลแล้วก็ยังมีประชาชนที่อยู่ตามที่สูงที่อยู่ห่างไกล ในการนี้นะครับปัญหาเรื่องสุขภาพอนามัยต่อเนื่องสักนิดนะครับท่านผู้ฟัง ผู้ที่อยู่พื้นที่สูงห่างไกลตามแนวชายแดนมักจะมีอาการโรคเจ็บป่วย ไม่สามารถจะเข้าถึงการบริการได้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีอนามัยอยู่ห่างไกล ผมไปมา 2-3 ที่ด้วยกัน ก็เข้าใจดีครับ ว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกลแหม ลำบากลำบนเหลือเกินนะครับ ว่าจะมาหาหมอ ว่าจะมาสถานีอนามัยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรคภัยที่เกิดขึ้นอย่างเช่นโรคที่เกิดในเด็กปัญหาสุขภาพอนามัย ปัญหาเรื่องหญิงมีครรภ์เนี่ยนะครับลำบากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน่วยงานอันหนึ่งซึ่ง เมื่อครั้งที่ สมเด็จย่าท่านยังทรงมีพระชนมชีพอยู่เนี่ย ท่านได้ตั้งหน่วยแพทย์อาสาขึ้นมาเรียกว่าหน่วยแพทย์พอสว แม้ว่าพระองค์จะสิ้นพระชนม์ไปแล้วนะครับแต่ว่า โครงการหน่วยแพทย์พอสวนี่ยัง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในชนบทที่อยู่ห่างไกลอยู่นะครับ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แพทย์อาสาพยาบาลอาสาเภสัชกรบุคลากรทางการแพทย์พยาบาล ยังออกร่วมกันปฏิบัติงานอยู่นะครับแล้วจังหวัดน่านปีนี้โชคดีครับ ได้มีการจัดทำโครงการบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสว เป็นแพทย์เดินเท้านะครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครบ รอบ110 ปี วันพระราชสมภพคือวันเกิดนะครับ ในวันที่ 21 ตุลาคม นะครับ โดยจะเริ่มออกปฏิบัติงานในวันที่ 24 ตุลาคมถึงวันที่ 30 ตุลาคม โดยบุคลากรทางการแพทย์นะครับ หมอ พยาบาล ทันตแพทย์เภสัชกร จะเดินด้วยเท้านะครับ ไปยังพื้นที่ที่อยู่ภูเขาห่างไกล เดินตามสันเขาไปเรื่อยๆนะครับ โครงการนี้ก็เป็นการ ให้บริการในเชิงรุกส่งเสริมเรื่องสุขภาพป้องกันโรค นะครับแล้วก็ ทำกันที่นี่ครับโครงการแพทย์เดินเท้าจะเดินด้วยเท้ากันนะครับ ไปที่อำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ำไหนนอนนั่นนะครับ คาราวาน หมอออกไปตระเวนตามที่ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปร่วมถึง128 คน นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตอำเภอ บ่อเกลืออำเภอปัวอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับถือว่ามีทั้งหมด2สายด้วยกันนะครับมีทั้งหมด2สายด้วยกัน เดินไปที่บ่อเกลือก็ไปที่ตำบลดงพญา นะครับที่บ้านปากกำ บ้านขุนน้ำจร บ้านห้วยละวะ ที่บ่อเกลือเหนือก็บ้านน้ำจูนบ้านห้วยปอบ้านห้วยขวาก ที่อำเภอปัวนะครับแพทย์เดินเท้าจะไปที่บ้านจแรงหลวง บ้านตาน้อยบ้านกอกน้อย บ้านเตยห้วยงอนบ้านน้ำปัวพัฒนานี่ที่อำเภอปัวนะครับ แล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่ตำบลขุนน่านก็ได้แก่บ้านห้วยปูดบ้านปูดู และก็บ้านบุกอุ้ม นี่ทาง เขาจะไปรักษากันนะครับ พี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วย หรืออยากจะมาเรียนรู้รับทราบเรื่องวิธีการป้องกันโรคต่างๆก็ ไปรอรับบริการกันได้นะครับ คุณหมอจะเดินเท้าไปแล้วผมก็จะออกไปร่วม ให้บริการด้วยนะครับผมก็จะเดินเท้าไปกับคณะแพทย์ด้วยคณะแพทย์นี่เข้ามาจากทั่วประเทศนะครับ มาจากนราธิวาสก็มีมาจากราชบุรี รวมตัวกันมาก็อาสาสมัครกันมาไม่ได้คิดเป็นค่าตอบแทนใดๆนะครับเป็นจิตกุศลที่อยากจะดูแลพี่น้องที่เจ็บป่วยอยู่ห่างไกลธุรกันดารเพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จย่าของเรานะครับ ท่านผู้ฟังครับเรื่องของการบริการมีอันนึงครับ เป็นโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนหรือจังหวัดเคลื่อนที่ เขาจะจัดขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคม นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ก็ไปจัด กันที่อำเภอภูเพียงนะครับ ก็จะนำเอาบริการจังหวัดเคลื่อนที่ซึ่งเป็นบริการของภาครัฐเช่นการทำบัตรประชาชนการทำทะเบียนราษฎร การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วย การออกไปแจกของของหน่วยงานต่างๆเช่นทางเกษตรทางคลินิกเกษตร เราก็จะไปออกไปแจกพวกพันไม้ต่างๆปศุสัตว์ก็ไปดูแลเรื่องสัตว์ที่เจ็บที่ป่วย อันนี้ถือว่าเป็นบริการที่ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล ออกไปให้บริการกับประชาชนนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะ ได้พบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนว่ามีความทุกข์ความสุขอะไรบ้างอย่างไร เพื่อให้ประชาชนมีความสุขมีความพึงพอใจ หน่วยงานที่จะออกไปนี่มีทุกหน่วยครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของส่วนราชการที่อยู่ณศาลากลางจังหวัด หน่วยงานที่อยู่ตั้งอยู่นอกเขตศาลากลางจังหวัดที่กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆรวมทั้งหน่วยงาน ที่เป็นรัฐวิสาหกิจเช่นไฟฟ้าประปาก็จะออกไปร่วมกันทุกหน่วย ถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ของหน่วยงานรัฐบาลทุกหน่วยก็ว่าได้นะครับแต่เขาเรียกกันว่า หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนพี่น้อง ที่อยู่อำเภอภูเพียงนะครับ ก็เตรียมรอรับการบริการกันได้นะครับที่โรงเรียนศรีนครน่านอำเภอภูเพียงนะครับ ตั้งแต่เวลาตอนเช้าต้นไป 27 ตุลาคมครับ ผมเสร็จจากงาน แพทย์พสวแล้วผมก็จะไปที่นี่แหละครับ ที่โรงเรียนศรีนครน่านอำเภอภูเพียงก็พบกับผู้ว่าการจังหวัดได้ที่นั่นด้วยนะครับ ก็ตั้งใจว่าปีนี้ ก็จะออกไปให้ครบทุกอำเภอนะครับแล้วก็นำบริการไปอย่างนี้ให้ครบทั้ง15อำเภอของเรา นะครับ อันนี้ก็เป็นการให้บริการทั้งเรื่องของหน่วยแพทย์ผอ.สวที่เดินเท้ากัน กับโครงการเคลื่อน